ก่อนมีคนมาปรึกษาบอกว่าอยากจะเพิ่มเงินตอนนี้รายได้รายจ่ายน้อยมากเลยทำยังไงดีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายทำยังไงดีผมก็เลยบอกว่า คุณอยากจะไปทำงานอะไรแล้ววิธีของคุณเป็นยังไงเขาก็มานั่งคิดเขาก็ตอบว่าคุณป้าก็บอกว่าสงสัยป้าจะต้องเพิ่มเวลาทำงานผมก็บอกว่าคุณทำงานดีแล้วทำงานวันละ10 ชั่วโมงแต่คุณจะมาทำงานเพิ่มขึ้นอีก2ชั่วโมงเป็น12ชั่วโมงต่อวันเหรอหรือจะเพิ่มรายได้โดยการเพิ่มมาอีก5ชั่วโมงก็คือทำงานวันละ15ชั่วโมงต่อวันเหรอแล้วเวลานอนคุณมีไหมแล้วเวลาที่จะอยู่กับลูกสาวคุณมีไหมแล้วเวลาที่จะอยู่กับสามีคุณมีไหมคุณเพิ่มเวลาทำงานมากขึ้นแต่คุณภาพชีวิตจะลดลงไหมเขาก็คิดครับคุณป้าก็ถามผมอีกว่างานอะไรที่มันมีรายได้ดีๆเหรอนะครับผมก็บอกว่าอ่ะมาทำเป็นพิธีกรไหมหรือเป็นนักร้องไหมหรือเป็นหมอไหมป้าก็บอกไม่ได้หรอกแน่นอนผมอยากจะพูดกับเพื่อนๆและคุณป้าว่าไงไหมคุณกำลังหางานที่คุณทำได้อยู่นั่นหมายถึงอะไรครับคุณกำลังหางานที่คุณทำได้ก็คือคุณมีความรู้เท่านี้คุณก็เลยเลือกงานที่คุณทำได้เท่านี้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าฉันเป็นแม่ค้าฉันคงทำงานได้ประมาณแม่ค้าฉันคงทำงานใหญ่ๆไม่ได้นี่คือ skill ของเรา skill ของเราเป็นยังไงครับฉันคงขับรถได้มั้งฉันคงขายของได้มั้งแต่งานยากกว่านี้ฉันทำไม่ได้มั้งเพราะอะไรครับคำตอบคือคุณไม่ได้เพิ่มความรู้คุณเลยทำงานได้ในจำนวนจำกัดที่คุณเลือกงานได้ผมพูดใหม่นะครับคุณมี skill คุณมีความสามารถความรู้ประมาณนี้คุณก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานที่มีรายได้มากกว่านี้ครับคำตอบก็คือคุณจะต้องไปเรียนรู้เพื่อเพิ่มความสามารถให้คุณมี skill มากขึ้นครับตอนนี้สมมติว่าคุณได้เงินชั่วโมงละ100 บาทคุณไปหางานอื่นเพิ่มขึ้นเพิ่มชั่วโมงในการทำงานคุณเอาเวลาชีวิตมาแลกกับเงินจาก10ชั่วโมงกลายเป็น15ชั่วโมงคุณเพิ่มวันละ5ชั่วโมงแต่รายได้ต่อชั่วโมงชั่วโมงละ100 บาทมันไม่เพิ่มครับคุณจะต้องทำงานอะไรที่จะมีชั่วโมงละ500 บาทหรือคุณจะได้รายได้ชั่วโมงละ 2,000 บาทนั่นคือคุณจะต้องเพิ่ม skill นี่คือคำตอบเลย skill ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มครับถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มคุณจะมี skill เพิ่มครับคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายเพิ่มไหมคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์เพิ่มไหมคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัวตนเพิ่มไหมคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายเพิ่มขึ้นไหมถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้เพิ่มคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจครับ 95% ภายใน 5 ปีเปิดบริษัทแล้วเจ๊งครับเพราะเขาไม่เคยเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจเลยครับแล้วก็ยืมเงินคุณพ่อคุณแม่ยืมเงินคนรักมาลงทุนแล้วก็เจ๊งครับคนเรามันต้องเก่งก่อนแล้วคนถึงจะจ้างครับคุณจบมหาวิทยาลัยก่อนคนถึงจ้างคุณใช่ไหมครับคุณร้องเพลงเก่งเขาถึงจ้างคุณใช่ไหมครับคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งเขาถึงจ้างคุณใช่ไหมครับคุณต้องเก่งก่อนครับทำยังไงให้คุณเก่งก่อนคุณต้องลงทุนในการเรียนเพื่อสร้างตัวตนให้คุณเก่งก่อนครับเพื่อนๆครับไม่ได้หมายถึงว่าเงินมาก่อนแล้วคุณค่อยเก่งนะครับคุณจะต้องเก่งก่อนมันกลับกันครับคุณจะต้องเก่งก่อน แล้วเงินจะตามมาทีหลังครับ แนะนำเลยครับเพื่อนๆจะต้องเพิ่ม skill ความสามารถเพราะในยุคนี้เป็นยุคแห่งการแข่งขัน ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องการขับรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันง่ายๆ โดยไม่ใช้สมองนั่นคือคุณกำลังถูก AI แย่งงาน คุณจะต้องเป็นคนที่เก่งกว่า AI และคุณจะต้องเป็นคนควบคุม AI ในยุคนี้ครับมือถือ Facebook อะไรเล่นง่ายสบาย สั่งอาหารก็มาได้สบาย แต่เราก็อันตรายเหมือนกัน เราจะถูก AI ควบคุม แต่ถ้าเรามีความรู้มี skill คุณจะควบคุม AI และใช้มันได้ดีครับ โปรดระวังให้ดีในช่วงนี้คนที่เรียนรู้พัฒนาต่อไป เขาจะอยู่เหนือ AI และอยู่เหนือคู่แข่งครับบอกไว้เลยครับว่าเพื่อนๆ อย่าคิดเลือกงานที่มันง่ายครับ งานที่ไม่ใช้สมอง AI จะแย่ง เพื่อนร่วมงานของคุณคู่แข่งของคุณจะแย่งงานของคุณ จงเพิ่ม skill ครับนี่คือคำแนะนำของผม คุณรวยได้เสมอถ้าคุณลงมือทำเรียนรู้เพิ่มความรู้ครับ